ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูเรื่องนี้กันอีกทีครับเรื่องที่ตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่ขับรถพาชายคนหนึ่งที่เกิดอาการหัวใจเต้นผิดปกติไปส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ทันเวลาถึงมือหมอรอดปลอดภัยเมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ อยากรู้ไหมอยากเห็นไหมครับว่าตำรวจจราจรท่านนี้คือใคร นี่เลยครับคนนี้เลยร้อยตำรวจตรีโนมศักดิ์พิทักษ์แทนตำแหน่งรองสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่หล่อเลยกลายเป็นพระเอกทันทีกลายเป็นฮีโร่ที่สร้างชื่อให้กับตำรวจสภ.หาดใหญ่พ่อใครนี้สามีใครหนอคนยอกันทั้งเมืองนายเห็นแล้วยิ้มบายใจลูกน้องทำดีมันต้องให้ได้แบบนี้สิครับชาวบ้านชอบสถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงๆเดี๋ยวไปฟังเสียงร้อยตำรวจตรีโนมศักดิ์เล่าเหตุการณ์เมื่อวานให้ฟังครับ
จังหวะนั้นอ่ะ พี่แกไม่รู้มาจากไหนผมก็ไม่ทันสังเกตนะแกเซมาดูหน้าซีดมากหน้าขาวมากอ่ะ แกก็บอกว่าพี่ ไปส่งผมโรงพยาบาลหน่อย ผมถามว่าเป็นไรครับ ผมหัวใจเต้นแรงมากเต้นเร็วมากไม่รู้เป็นไรครับ ซึ่งผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่าแกเพิ่งไปหาหมอมา
อืม
แล้ว ทานยาไปเม็ดหนึ่ง
อืม
เพื่อปรับ ความดัน
ครับ
แกก็เลยอาการแบบนี้
ครับ ครับนั่น
นั่นนะ แกบอกว่าให้ผมรีบ ผมตอนแรกผมว่าจะเรียกกู้ภัย
ครับ
ผมว่าถ้ากู้ภัยน่าจะไม่ทัน
ครับ
ดูอาการแล้วแกน่าจะมีสติอยู่ ที่เรียกผม
ครับ
ผมว่าถ้าพี่ไหวพี่ซ้อนท้ายผมเลย แล้วก็ขึ้นซ้อนท้ายผมแล้วก็ ให้จับ ไม่ต้องเกรงใจกอดผมแน่นๆเลย เดี๋ยวผมจะประสานศูนย์จร
ครับ
ให้เปิดทางแล้วคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้ถึงห้องฉุกเฉินให้เร็วที่สุด เมื่อวานนะครับเมื่อวานประมาณ เกือบเที่ยงครับเกือบเที่ยงครับ
ครับ
ช่วงที่ว่าผม ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสายสอง พอดีครับมาเจอ หน้าโรงแรมอโลฮาครับ
ครับ
พี่ก็ มาถึงเซมาหาผมหน้าซีดมากเซมาแกดูแล้วไม่ไหวอะ
ครับ
วันเมื่อวานนะเมื่อวาน ช่วงบ่าย ขณะที่ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็มีวิทยุแจ้งจากศูนย์ว่าพี่เขาจะมาหามาขอบคุณ
อืม
ที่ศูนย์จราจรโรงพักหาดใหญ่ ผมก็รีบ มาถึงแกมากับแฟนแล้วก็ญาติของแก ผมเห็นแล้ว ผิดกับตอนแรกที่ว่าแกหน้าซีด หน้าซีดมากเหมือนกับ คือแกไม่ไหวอ่ะแกไม่ไหวจริงๆผมวิ่งเข้าไปกอดแกเลยอ่ะผมพูดแล้วเหมือนผมจะร้องไห้ผมดีใจที่เห็นแกปลอดภัยอ่ะเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ไอ้หน้าตาสดใสครับ แกน่าจะปลอดภัยแล้ว
ส่วนคนที่ได้รับการช่วยเหลือคือพี่คนนี้ครับพี่สุปการแก้วแจ่มจันทร์อายุ 50 ปี เป็นชาวตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับเมื่อวานนี้โชคดีจริงๆที่ได้ร้อยตำรวจตรีโนมศักดิ์ขับรถพาไปส่งโรงพยาบาลไม่งั้นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราไปเจอตัวจริงมาแล้วครับไปฟังเสียงพี่สุปการ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับว่าเมื่อวานนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานนะครับ ตอนประมาณสัก 11 โมงได้ครับ ผมมันจอดรถอยู่ที่ โรงไอ สถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ทีนี้ ผมรู้สึกตึงตรงท้ายทอยนะครับ แล้วก็ผมก็ ขับรถออกมา เพื่อจะขอความช่วยเหลือ แต่ว่าตอนนั้นหัวใจมันเต้นระรัวเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ขับรถไม่ไหว ผมเลี้ยวเข้าสายหนึ่งปุ๊บพอผมเห็นที่จอดรถแล้วก็ผมลงขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นนะครับ แต่ก็ไปเจอตำรวจพอดีครับ ก็ขอช่วยตำรวจให้พาผมส่งโรงพยาบาลนะครับ ผมไม่รู้เป็นอะไรครับจังหวะ อย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดไม่ได้คุณตำรวจพาส่งโรงพยาบาลครับ ก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
แล้วจะฝากอะไรขอบคุณกับเจ้าพนักงานที่ช่วยเหลือไหมครับ
ขอขอบคุณคุณตำรวจนะครับจราจรที่เมื่อวานนะครับ คือตำรวจ โน้มศักดิ์ที่ตั้งแกนนะครับ ที่ช่วยเหลือผมเมื่อวานและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ที่ช่วยเปิดทางให้ผมถึงโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดนะครับ
ดูข่าวนี้แล้วดีต่อใจจริงๆว่าไหมครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่ ทำดีแบบนี้ต่อไปได้ใจชาวบ้านครับส่วนพี่สุภการก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับนายครับเห็นข่าวนี้แล้วจัดเลยครับตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่ชุดนี้ทำดีมากสุดยอดเลยส่วนคุณนายร้อยตำรวจตรีโนมศักดิ์ก็จัดเลยครับเย็นนี้พี่เขาอยากกินอะไรจัดไปเลย